เอาแต่ตัวใหญ่ๆแหละเพิ่นมักตัวใหญ่ๆเพิ่นให้โชค <laughs> คืองามแต่แม่พิมพ์
นะเฮาจะได้พา เอฟ ซี เฮา ร่ำรวยไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
โชคหมานไปนำกันเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ แม่พิมพ์พาไปตาม
ครับเดี๋ยว นี่แหละแม่พิมพ์เพิ่นก็ถวาย อัน ปูซาปูเรียบร้อยแล้วขอโชค
ยืนตามจุดสีเขียวนะคะ สังเกตที่พื้นจะมีจุดสีเขียวเรายืนได้เลยค่ะ ยืนประจำจุดประจำที่ได้เลย
นี่แหละครับ
อ่ะครับยืนตาม
พิมพ์ขอโศกขอสูบขึ้น
มื้อนี้มา มื้อนี้อันแบบสบายสบายเนาะพ่อทิศเนาะ
อืมแบบสบายบ่แออัดความ
จ้าบ่แออัด
ผู้ใดอยากมากก็มาเลยช่วงนี้
ช่วงนี้มาสบายจ้ะ
จ้ะ เพิ่นบูรณะงามคักเนาะแม่พิมพ์เนาะ
กำลังบูรณะใหม่ จักสอน ไปค่ะ ขอโชคขอลาภ
แล้วนะครับ
นี่แหละแม่พิมพ์ก็อยู่
ใส่เสร็จแล้ว ให้ท่านนะครับตั้งจิตอธิษฐาน
เปิดทรัพย์เปิดโชค
บอกชื่อนามสกุลบ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ ให้ท่านอธิษฐานนะครับวัตถุประสงค์ท่านเดินทางมาถึงแล้ว จุดนะครับขอพรจากปู่ย่า นะครับให้ท่านขอนะครับท่านขอสิ่งใดก็ให้ท่านขออธิษฐานขอท่านจะแก้บนขอบนก็ให้ท่านอธิษฐานได้เลยนะครับ
หลายครับคนก็ได้
ให้ลูกให้หลาน ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้
ยาปูปูยาเอา
ให้หายเคราะห์ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงาน การเงิน ธุรกิจ อาชีพ โชคลาภวาสนา ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ให้โชคดีมีความสุข เจริญรุ่งเรือง ตลอดไปทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
สาธุ
สาธุสาธุ
ธุ
สาธุ สาธุ เอาเสร็จพิธีแล้วนะครับวางเลยนะครับ
นี่แหละพี่น้องเพิ่นมาไหว้แล้วเพิ่นก็เอามาไว้ทั้งหลัง นู่นแม่พิมพ์มีตัวผู้เพิ่นสำเร็จเอามาไว้นี่
จุดต่อไปนะครับขยับมาข้างหน้าอีกมามามาขยับมาฝั่งมามา ขยับขยับมาครับด้านหลังครับขยับมาเห็นไหม มา มาครับเนี่ย มาเดินเข้ามาครับเดินเข้ามา อ่าเดินเข้ามาครับเดินเข้ามาครับเดินเข้ามาข้างในครับเดินเข้ามา คันธา
บ่มีแนวของแนวค่าดอกมือนี่แม่พิมพ์
นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา
ผู้บ่เคยก็สิได้เคยละบัด
ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี
ตอนนี้แม่พิมพ์กำลัง เปิดทรัพย์เปิดโชคออกมา
วิสุทธิเทวี
ทั้งทั้งหน้าแม่นบ่แม่พิมพ์
ปูเช มิ อุมหานาโค
ทั้งหน้า
อิทิมันติ ชุติมันโต อิทิเทกาเลนะ มหานาคา ปูเจมิ
ให้โชคใหญ่ๆได้อแม่พิมพ์เด้อ ให้โชคใหญ่ๆเลยมื้อนี้
โธ แม่ย่าศรีปทุมมา เจ้าภูมิเจ้าที่ ลูกหลาน ให้น้อมนำ สักการะ
เอาคักๆเลย
ดอกไม้ธูปเทียน
เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดโชค
มาปูดี ทองมาลัย ใจ
ขาออก
ทำไมตัวมันยาวจริง ตัวมันยาว คุณรู้ว่ามันตัวยาวไหมอะ
เครื่องข้างไปไหมพิมพ์นี่เครื่องข้างไป ยังได้ไข่โศกๆเด้อแม่พิมพ์นะหมื่น พี่น้องเขาก็มาหลาย เอาเครื่องทางแล้วแม่พิมพ์ พี่น้องเขามาหลายๆครับ
มาถ่ายรูปกันดีกว่าป่ะ
ที่มันมาหอดทางหน้าแล้วครับ
อย่าเพิ่งวางบัตรถ่ายรูปก่อนนะ
ปูเขาขอขอปูเขาให้โชคให้ลาภ เดี๋ยวมาขอขอให้ เอฟ ซี เฮาถือเบิดสุกูทุกคนเลยนั่นมัน ในตัวใดก็ซุ่ม เอาในตัวเลขนั่นแหละ นี่แหละแม่พิมพ์เพิ่นขอให้ เอฟ ซี เฮาเบิดสุคนเลย
ค่ะหลังจากทำพิธีเรียบร้อยแล้วแม่พิมพ์ก็ได้เปิดทรัพย์เปิดโชคขอเจ้าปู่เจ้าย่ามาแต่ทางในพุ่นละจ้ะ ก็แบ่งใดก็ได้เฮาจกลงไปเฮาก็ เอาขึ้นมาเลยจ้ะเฮาบ่ต้องไปเบิ่งอีหยังเฮา ก็เปิดมาแต่หางเพิ่นนั่นล่ะค่ะลูบ ลูบมาเลยขอเพิ่นเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดโชคก็ท่องมาจนว่าสุดฮอดเศียรเพิ่นทางหน้าพี่ล่ะจ้ะ อย่าให้มีอินใดของค่าเฮา ให้มาแบบปลอดโปร่ง เฮาก็จะผ่านบ่มีอุปสรรคจ้ะ คันมีผู้มาขวางมาหยังเฮาเฮาจะผ่านบ่ได้จ้ะ เฮาพยายามเลี่ยงให้ผ่านได้อย่าให้แบ่งหลุดจากหลังเพิ่นจ้ะ ให้ต่อเนื่องกันมาจนถึงสุดเลยเด้อค่ะเด้อมาฮอดเฮาก็ กวาดลงกระเป๋าเฮาเลยจ้ะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วก็กราบเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เฮาก็จะสำเร็จไปนำกันจ้ะนี่ละแบ่งที่แม่พิมพ์เปิดออกมาเนาะค่ะเนาะ แม่พิมพ์ก็ซุ่มโจกออกมาเปิดมาเลยเฮาจะเอาแบ่งใดก็แล้วแต่เฮาจ้ะ แปดเจ็ดแปดศูนย์แปดหกหก ก็เลยจับออกมาแปดหกหก พอที่ก็เลยเขียนแปดหกเก้าเนาะจำได้ว่าแม่พิมพ์ไปเปิดตอนนั้นแม่พิมพ์ได้แปดเจ็ดแปด ออกเต็มๆเลยจ้ะแต่ว่ารอบนี้มาอยู่ทั้งมาอยู่ทั้งหน้าเด้อค่ะเด้อ ตามพิมพ์ก็จะจัดน้ำนี่ละ ออกอยู่น้ำแบ่งเฮานี่ละจ้ะ ก็ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อก็แม่พิมพ์ก็ ลองเฮ็ดแล้วแม่พิมพ์ก็สำเร็จประสบความสำเร็จก็เลยอยากแบ่งปันเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี เนาะผู้ประท่านได้ เห็นผู้ประท่านได้เฮ็ดประท่านได้ทำก็ลองเบิ่งจ้ะเพราะว่าแม่พิมพ์ก็รู้จากผู้เพิ่นประสบความสำเร็จมาอีกเทื่อนึงอีกครั้งนึงนี่ล่ะจ้ะ แม่พิมพ์กับพระอุทิศก็เลยลองปฏิบัติลองเบิ่งก็สำเร็จอีหลีจ้ะ ปีนึงแม่พิมพ์ก็จะไปไหว้เพิ่นประมาณ สามเทื่อนี่ล่ะจ้ะก็จะไปเปิดไปขอเพิ่นแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่บุญของเฮาเฮาเฮ็ดไว้หลายไว้น้อยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะให้เฮาสำเร็จไปนำกันนี่ล่ะจ้ะ ก็ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ค่ะหลังจากเรียบร้อยแล้วก็จะพาไป เบิ่งหม่อนเพิ่นเซ่นไหว้เนาะค่ะเนาะพิธีกรรมเพิ่นเซ่นไหว้นี่ล่ะจ้ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์และยามิโชคให้เด้อจ้ะ มากก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อนี่ล่ะค่ะแปดหกหก แปดหกเก้าแต่ว่าเลขพระอุทิศน่ะมันแปดหกเนาะ สองแปดหกคุณวะ แต่ว่าเลขบัตรคิวแม่พิมพ์ที่จับเข้าไปนั่นก็หกศูนย์หนึ่งกับหกศูนย์นี่ล่ะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะก็เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ก็ลองเบิ่งผู้ใดบ่ทันได้ไปก็ไปจะสำเร็จ หม้องนี้เพิ่นก็จะเป็นให้เช่าบูชาเหรียญจ้ะมีตั้งแต่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทไปถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้ะแม่พิมพ์ก็ทันได้เช่ามาจากเทื่อดอก อยากได้เหรียญเป็นเหรียญทองพู้นแหล้วแต่ว่าขอเพิ่นขอโศกขอเงินขอทองหลายๆก่อนจะมีเงินไปเช่าบูชาเนาะจ้ะเนาะทางนี้ก็เป็นหม้องที่เพิ่นแก้บนเนาะค่ะผู้ใดไปบนไว้ประสบความสำเร็จก็ไปแก้อยู่หม้องนี้ได้จ้ะมีนางรำมีหยังรำถวายให้เนาะค่ะเนาะนางรำเฮาก็ไปอันจ้างเพิ่นรำถวายจ้ะนี่ล่ะจ้ะเพิ่นจะมีผู้มาจ้างมาอีหยังเพิ่นเพิ่นก็จะรำให้แก้บนให้เฮาเนาะค่ะเนาะก็ให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภเด้อมีหยังก็จะไปเฮ็ดให้คือกันล่ะจ้ะให้ เอฟ ซี พออุทิศก็แม่พิมพ์ประสบความสำเร็จไปนำกัน มีหยังก็แบ่งปันกันจ้ะผู้ที่เพิ่นรู้แล้วก็ดีไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าผู้บ่ทันรู้ก็หลายจ้ะแม่พิมพ์ก็เลยอยากถ่ายทอด อยากแบ่งปันนะจ้ะให้ผู้เพิ่นบ่ทันได้เคยเฮ็ดเคยทำลองเบิ่งจ้ะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเฮาคือกันถ้าเฮาทำบุญทำหยังให้ทานคิดดีทำดีบุญเฮาก็จะเสริมจะหนุนมาเพิ่นก็จะส่งเสริมได้มาเองนั่นล่ะจ้ะถ้าเฮาคิดดีทำดีบุญก็มีเกิดไปหาเพิ่นอยู่หั่นก็บังเกิดโชคบังเกิดลาภขึ้นมาท่านตาเห็นคือกันจ้าอิหยังก็แล้วแต่อยู่ที่ดวงวาสนาของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะขึ้นที่บุญเฮาทำมานี่ล่ะจ้ะก็บ่ต้องไปคิดหยังหลายดอกแต่ว่าไปมื้อนี้ก็ไปเพราะว่าแม่พิมพ์กับพระอุทิศจะปฏิบัติเป็นประจำจ้าสิบปีแล้วที่เป็นลูกเป็นหลานเจ้าปู่เจ้าย่าอยู่นี่เนาะค่ะเนาะแม่พิมพ์ก็บ่เคยอึดเคยอยากจักเทื่อดอกก็สำเร็จตลอดจ้ะก็เลยอยู่ขึ้นอยู่กับใจเฮาเลยจ้ะนี่ล่ะจ้ะมีหยังก็แบ่งปันกันเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะผู้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ทางไกลผู้ใดอยากมาก็มาได้เด้อจ้ะเด้อตอนนี้เพิ่นก็เปิดให้แล้วล่ะจ้ะนี่ล่ะจ้ะเลขนำโชคเฮาแบ่งนำโชคเฮาเนาะต่อไปยามใดก็บ่เคยพลาดแปดเจ็ดแปดศูนย์แปดหกหกแปดคือมาคักมาแน่แท้เนาะบาทจ้ะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ติดตามให้กำลังใจกันค่ะสวัสดีค่ะ